เสียงนุ่มทุ้มต่างกันไปตามขนาดและแร่รัตนชาติที่นำมาทำชามแก้ว นี่คือดนตรีบำบัดหรือ Singing Bowls ศาสตร์ของคลื่นพลังงานที่เชื่อว่าส่งถึงผู้ฟังและสามารถคลายเครียดได้ หลับตาแต่เปิดใจ ทำร่างกายให้ผ่อนคลายทุกส่วน หลักง่ายๆในการบำบัดด้วยคลื่นเสียง ที่กัมปุนาถบัวฮัมบุรา ให้ผู้ร่วมบำบัดได้นอนสมาธิไปพร้อมๆกับการสร้างจิตใจสงบ แต่รู้ตื่น อาจารย์กัมปนาทศึกษาปริญญาเอกสาขาจิตวิทยาเด็กจากอินโดนีเซีย และศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยวันเนสของประเทศอินเดีย ด้านจิตวิญญาณสากล หลังจากนั้นจึงสนใจศาสตร์คลื่นเสียงบำบัดมากว่า ยี่สิบ ปี เขาเชื่อว่านอกเหนือจากเสียงดนตรี ถ้อยคำดีๆที่เปล่งออกมา ยังช่วยกล่อมเกลาจิตใจได้ด้วย
ผมจึงเล่นดนตรีผ่านการให้ข้อมูลเชิงบวก คุณเป็นดอกไม้สวยงาม คุณคือความรัก คุณพร้อมที่จะเติบโตและเบ่งบานเสมอ เพราะตัวนี้เข้าไปทำปฏิกิริยากับจิตใต้สำนึกของเรา ที่มีความยิ่งใหญ่ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำอย่างไรเราจะล้างจิตใต้สำนึกของเขาให้ดีและใสสะอาด ให้เขายอมรับการเป็นอยู่ในปัจจุบันได้ ชีวิตต่อได้ครับ
ดนตรีบำบัดเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่แค่เรามานอนฟังเฉยๆแล้วเราไม่ต้องคิดอะไรเลยไม่ต้องมีการกำหนดอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเสียงของคลื่นเนี่ยจะนำพาให้เราเข้าไปสู่สมาธิได้เอง
ทั้งสองท่านนี้มีพื้นฐานด้านดนตรีนะคะ อย่างคุณเอริโกะนั้นเป็นนักเปียโนค่ะ ส่วนคุณยูน่านั้นเคยเป็นนักร้องด้วยนะคะ แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลหรอกค่ะ ที่ชาวญี่ปุ่นทั้งสองท่านนี้หันมาสนใจเรื่องของคลื่นบำบัดนะคะ แต่ว่าเหตุผลเดียวกันที่ทำให้ทั้งคู่หันมาฝึกเรียนด้านนี้อย่างจริงจัง ก็คือประสบปัญหาเรื่องของความเครียดนั่นเอง และพบว่าวิธีนี้แหละค่ะ ช่วยผ่อนคลายได้ทั้งจิตใจและร่างกายค่ะ หลายปีแล้วที่ชาวญี่ปุ่นทั้งสองคนติดตามอาจารย์ชาวไทยไปบรรเลง Singing Bowls ในหลายประเทศ โดยเฉพาะในแถบอเมริกาและญี่ปุ่นบ้านเกิดของพวกเธอ ทั้งคู่เริ่มจากการศึกษาโน้ตของชามแต่ละใบ เลือกดนตรีที่จะบรรเลงให้เหมาะกับกลุ่มผู้ฟัง และเปล่งเสียงร้องในแบบฉบับของตัวเอง
形には、形があって、その頑張る、頑張ることが
ยูน่าฮานาอิบอกว่าคนญี่ปุ่นมีค่านิยมที่ว่าจะทำอะไรต้องทำให้ดีที่สุด
いいことっていうふうにこう教育を受けて。
ก็เลยทำให้มีการแข่งขันสูงและเครียดมาก และยังมีระเบียบวินัยที่เป็นกรอบกำหนดอีก คนส่วนหนึ่งก็หาทางออกเปิดใจรับการบำบัดทางเลือกมากขึ้น ซึ่งความยากในการฝึกเล่น Singing Bowls อยู่ที่การทำความเข้าใจเรื่องจิตภายในและสมาธิ เพราะคนญี่ปุ่นเองไม่ได้ต้องนับถือศาสนา
ในในกลุ่มของคนป่วยตั้งแต่เด็กอนาคตที่เขาเรียกเด็กกลุ่มอินดิโกคือออทิสติกพวกนี้เราก็จะเล่นอีกทำนองหนึ่งที่จะต้องเร่งดนตรีหน่อยเพราะกลุ่มพวกนี้เขาจะเร็วไวมากกับคลื่นเสียง ถ้ากลุ่มคนป่วยอีกชนิดหนึ่งเราดูคลื่นของแต่ละคนนะครับจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า ผมผมผมดูแลเด็กตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เล่นดนตรีฟังแต่อยู่ในครรภ์จนกระทั่งเขาคลอด หรือจนถึงระดับผู้ป่วยระยะสุดท้าย คือมันก็จะมีอารมณ์ของบทเพลงเข้ามาแทรกให้เรารู้ว่าเราควรจะเล่นแบบไหน
ความเชี่ยวชาญในเรื่องจิตวิทยาเด็กทำให้อาจารย์กัมปนาทเดินทางไปช่วยบำบัดให้เยาวชนและผู้คนในหลายพื้นที่ หลายปัญหาได้รับการแก้ไขไม่ใช่เพราะเสียงดนตรีเท่านั้น แต่มาจากความใส่ใจสอนให้ผู้ฟังเข้าใจจังหวะชีวิตและหัดปล่อยวาง ความสุขสงบจึงเกิดขึ้นกับทั้งผู้ฟังและครูนักบำบัดวัย ห้าสิบสอง ปี ที่เลือกใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือกล่อมเกลาจิตวิญญาณ อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงาน